วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกม แล้วก็ในส่วนของการทำภารกิจนะครับเผื่อว่าใครสนใจหาเงินฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของแอปหาเงินมาใหม่นะครับเป็นแอปหาเงินฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับถอนเงินเข้าบัญชีไหนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับเป็นแอปแรกนะที่ผมนั้นเป็นครั้งแรกนะที่ผมจะเล่นในส่วนคลิปนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะแต่ดูเท่าที่ดูมานะครับก็น่าจะจ่ายเงินจริงนะจะจ่ายเงินจริงหรือเปล่านั้นก็ค่อยดูในอนาคตต่อไปนะผมนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องของ ANC Studio ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้อัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนี้กันต่อไปนะครับโอเคนะวันนี้นะถ้าใครสนใจอยากเล่นแอปหาเงินฟรีมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Fun Cash Earn Cash Reward นะครับจากค่ายของ Fun Reward ด้วยกันนะครับมียอดดาวน์โหลดปัจจุบันอยู่ที่ 5,000 ดาวน์โหลดนะครับอายุ 3 ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะต้องมีในการติดตั้งอยู่ที่ 15 เมกะไบต์ขั้นต่ำนั่นเองนะครับทุกคนเนาะในส่วนของหน้าตานะครับนี่ทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จะมี Lucky Spin Match Quiz นะครับ So Class Card Play Zone นะแล้วก็ Daily Bonus Daily Offer Redeem Coin นะครับ Offer Wall นะแล้วก็ Play Zone อันนี้น่าจะเป็น โซนของการเล่นเกมนะครับ อันนี้คือโซนของการถอนเงินนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet หรือเปล่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของรีวิวนะสำหรับคนไทยยังไม่มีรีวิวตรงนี้นะครับ แอปนี้นะครับก็ถ้าเราจะติดตั้งนะครับมาดูกันก่อนนะครับ อ๋อมี Bitcoin ด้วยทุกคนนี่ทุกคน Payment Method นะมีของ Faucet Pay Bitcoin ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากแลกเป็นในสองเหรียญสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีก็น่าจะได้ทุกคนตรงนี้เนาะแอปนี้นะครับต้องใช้เวอร์ชัน Android ตั้งแต่ 5.1 ขึ้นไปนะครับ เปิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2566 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะผมก็ประมาณ 3 เดือนด้วยกันไอ้2เดือนด้วยกันเนาะที่เปิดมาในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 นะครับเมื่อ 4 วันที่ผ่านมานะครับ เรามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่านะครับ กดคำว่าติดตั้งแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะจากนั้นก็รอให้ทางแอปเขาดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ทางแอปเขาติดตั้งแอปนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็อยู่ในกระบวนการของสแกนความปลอดภัยนะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนนี้ก็ปรากฏว่านะผมหน้าทางแอปก็ผ่านการทดสอบก็คือปลอดภัยดีก็กดคำว่าเปิดแอปนี้เลยแล้วครับ ก็โหมดนี้นะก็คือเป็นโหมดของสมัครสมาชิกนะครับ เราสามารถสมัครได้ผ่านอีเมลนะครับ ให้เรากดคำว่า sign in with email แล้วก็เลือกบัญชี Gmail ของเราที่จะเข้าสู่ระบบผ่าน Fun Cash ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือการให้ดาวนะเราค่อยให้ทีหลังแล้วกันเนาะแล้วก็เลือกภาษาแล้วก็จะมี English Hindi Arabic Turkey ก็กด อังกฤษไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะ ต่อมาทุกคนนะครับเรามาดูวิธีการสร้างรายได้กันเลยนะครับ อันนี้คือรหัสเชิญของผมนะครับก็ฝากด้วยตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะมี Daily Bonus นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ Daily Bonus ถ้าเรากดไปมันจะขึ้น Ad Loading แสดงว่าเป็นการรับชมวิดีโอแล้วก็เช็คอินนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็รับไป 10 โบนัสนะครับ ตรงนี้คือรับไป 10 คะแนนด้วยกันเนาะคะแนนอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ตรงนี้หรือเปล่านี่คือยังไม่ขึ้นนะ คะแนนยังไม่ขึ้นทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกดเข้าไปใหม่นะครับในส่วนของแอปนะดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะเมื่อกี้ก็คือเราได้รับมาอยู่ที่ 10 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็กดตรงนี้ไปเนาะ คะแนนขึ้นมาแล้วทุกคนได้10 คะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของเมนูข้างๆ คือแท็บข้างๆ ก็จะเป็น invite ก็คือเมนูเชิญเพื่อนนะครับอันนี้คือรหัสโค้ดของผมฝากด้วยนะครับ 674329 นะครับ ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนผมไม่รู้อีกนะว่าต้องไปใส่ตรงไหนนะครับตรงนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากเชิญเพื่อนก็กด invite แล้วก็ กดแชร์ไปยังไลน์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะเราก็กดออกไปนะครับ ต่อมาก็คืออันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนนะผมนึกว่ากดตรงนี้ไปเนาะน่าจะเป็นในส่วนของ flag เนาะ ต่อมาคือ gift card นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ Redeem Your Coin คือช่องทางการถอนเงินนะ จะมี PayPal แล้วก็ Payeer แล้วก็ Binance แล้วก็ Faucet Pay แสดงว่าสามารถถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยการถอนเข้าบัญชีของ Binance ก่อน แล้วก็ค่อยโอนอีกทีหนึ่งผ่านร้านค้าที่รับแลกเปลี่ยนเงินเป็นในส่วนของ True Money Wallet เนาะหรือถ้าใครจะแลกเปลี่ยนในส่วนของ Faucet Pay นะ ก็ค่อยโอนอีกทีเข้า Bitkub ก็ได้ แล้วไม่ก็เข้า Bitkub แล้วก็ถอนเงินเป็นธนาคารก็ได้ หรือถ้าใครจะโอนเป็น Payeer เนาะก็สามารถโอนเข้า Payeer ได้แล้วก็ค่อยถอนเป็นในส่วนของเงินเข้าบัญชีของธนาคารก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือช่องทางการถอนเงินนะครับ มาดูของFaucet Pay นะครับว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ 3,000 เหรียญนะ เท่ากับอยู่ที่ 0.25 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็สูงสุดอยู่ที่ 12 ดอลลาร์หรือ 120,000 coin ด้วยกันนะครับ ส่วนไฟ Binance นะ Binance ก็นี่ทุกคนนะตามนี้เลยเนาะ ก็เหมือนกันเลยคะแนนก็ใช้เท่ากันนะผม Payeer ก็คะแนนก็เหมือนกันนะครับผมนะ ส่วน PayPal นะครับ PayPal ก็คะแนนก็ โอ้โห PayPal สามารถแลกได้ถึงอยู่ที่ 50 ดอลลาร์ทุกคนนะ 50 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะถอนผ่านช่องทางไหนนะครับ History คือประวัตินะมีวิดีโอเด้งเข้ามาก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะเป็นน่าจะเป็นในส่วนของรายได้ของทางแอปพลิเคชันของเขานะครับ ตรงนี้นะเราก็ต้องน่าจะเข้าใจด้วยตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ history ก็คือเป็นในส่วนประวัตินะ ประวัติของเราก็อันนี้เลยทุกคนคือคะแนนที่เราได้รับมาเนาะแล้วก็ reward history คือประวัติการถอนเงินก็ไม่ได้ถอนเงินไปนะครับ แล้วก็ profile ก็คือเป็นในส่วนของ มี ad เข้ามาต่อดูต่อทุกคนนะกากบาทเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อแล้วก็ ชื่อ username ของเรานะ แล้วก็ notification คือการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็leaderboard นะ แล้วก็ออกจากระบบนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะครับ ก็ทั่วไปนะการหารายได้หนึ่งเลยคือ daily bonus เมื่อกี้ 2 daily offer นะ daily offer นะครับ อันนี้ก็โอเคไปนะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำ offer แต่ตอนนี้ no data found คือยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ offer เข้ามาก็ต้องรอนะครับ และต่อมาคือ redeem coin ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนเงินก็คือเมนูของการถอนเงินเมื่อกี้แหละทุกคนนะ แล้วก็ offer wall นะ offer wall นะครับอ่ะมีวิดีโอเข้ามาต่อนะครับ รู้สึกว่า เด้งบ่อยทุกคนนะในส่วนของแอปนี้นี่ทุกคนนะ offer wall ก็มีเนาะ มีงานให้เราทำนะ สุดยอดที่สุดแล้วคือของ offer wall นะครับ ก็คือว่าถ้าเราสามารถทำ offer wall ได้หลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะได้รับคะแนนเยอะนะครับ มันจะมีจากค่ายของ Notably นะครับ แล้วก็ CPA Lead แล้วก็ CPI Droid แล้วก็ Personally นะครับ แล้วก็ Extensive นะ Time War Notic นะ Profish Profish ก็เป็นในส่วนแบบสอบถามนะครับ ส่วน Offer Toro ก็จะมีการโหลดแอป แล้วก็สมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะครับ อันนี้หมดแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้หลักคืออะไรกดเข้าไปที่กล่องของขวัญเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการ verify email เราต้อง verify ด้วยกดคำว่า verify email แล้วก็ ไปเช็คอินที่อีเมลนะครับก็คือไปที่อีเมลของเราแล้วก็รับนะครับอีเมลคือน่าจะมีการส่งอีเมลไป นี่ทุกคนนะ Funds Cash OTP has been sent to your email นะเราก็ไปที่อีเมลของเราได้เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม โอเค ทุกคนนะผมกดแล้วแล้วก็ใส่ไปแล้วในส่วนของอีเมลเมื่อกี้แล้วก็พอใส่โค้ดแล้วนะมันจะให้เราใส่โค้ดแนะนำเพื่อนได้เลยตรงนี้เนาะเพื่อรับรางวัลแล้วก็ใส่เลยนะ674นะตรงนี้นะ674329แล้วก็กด เคลมโบนัสก็คือเป็นการรับโบนัสได้เลยตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการใส่รหัสเชิญนะกดตรงนี้ไปเนาะ โอเคเรียบร้อยทุกคนนะ ต่อมาคือการหาเงินจากการเล่นเกม Lucky Spin นะครับ ก็คือเป็นการหมุน spin นั่นเองนะครับ แล้วก็กดหมุนไปเลยปั๊บเลยเนาะ Spin left นะครับ Spin the wheel and you get reward instantly spin it นะก็คือให้เรากด spin เลยนะ ได้มาอยู่ที่ 9 นะครับ แล้วก็ต้องแลกด้วยการรับชมวิดีโอโฆษณาไป 1 วิดีโอด้วยกันนะครับ กดกากบาทปิดไปรับไปเลย 9 คะแนนด้วยกันนะ ตอนนี้เหลืออีก ตอนนี้นะครับเหลือ 9 นะคือจำนวนครั้งที่เราจะทำการหมุน spin ก็คือว่าเขาเอาให้โอกาสให้เราหมุน spin นะครับรอบละ 10 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งนี้นะครับได้มาอยู่ที่ 11 นะครับแล้วก็แลกด้วยการรับชมวิดีโอโฆษณาเหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่นานเนาะ กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ก็ได้มาอีกนะครับ แล้วก็กด spin ต่อนะครับ จนกว่ามันจะหมดไปนะครับ ก็คืออยู่ที่ 10 ด้วยกันนะครับเหลืออีก 8 เนาะก็มาทำได้ ต่อมาคือ Math Quiz นะ Math Quiz คือเป็นเกี่ยวกับการบวกเลขอันนี้เนาะเป็นเกี่ยวกับการตอบคำถาม What is result 16 บวกกับ 79 ก็ 89 ก็ 95 นะ ตอบ 95 ปั๊บเลย Submit Advance นะ แล้วก็มีวิดีโอเด้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นรายได้ของทางแอปตรงนี้แหละนะ แอปน่าจะได้ตรงรายได้ตรงนี้แหละทุกคนนะ อ่านได้ทุกคนนะ 9 คะแนนด้วยกันเนาะ ต่อมาทุกคนก็คือ อันนี้คือคำตอบนะ ก็คือ what is the result of 27บวกกับ 9 แล้วก็ตอบไปเลยนะครับ อันนี้คือการตอบคำถามได้เงินเนาะ ต่อมา win scratch win scratch ก็คือเป็นการ scratch นะครับ นี่ทุกคนนะ scratch เนาะ ก็ได้มาอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ You have won คุณชนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะ โอเค มันเด้งวิดีโออีกแล้วทุกคนนะ ปรากฏว่านะ เป็นแอปดูการดูวิดีโอหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่คือการดูวิดีโอหมดเลยนะ ได้มาอยู่ที่ 9 คะแนนด้วยกันนะครับ เราสามารถ scratch ได้อยู่ที่ 10 ครั้งต่อรอบนะ อันนี้คือ Play Zone Play Zone ก็คือเป็นโซนของการเล่นเกมนะ มันจะมีเกม Ludo นะครับ Carom Din Carom King นะ Carom King นะ แล้วก็ Tower Twist Cheese นะ ก็คือเป็นหมากเนาะ แล้วก็ Block Punch นะครับ แล้วก็ Fruit Ninja นะ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้มันไม่ขึ้นชื่อเนาะ ก็ไปเล่นเกมตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาคือ article คือบทความนะ บทความก็จะมีในส่วนนี้เนาะ Win Clip to Win Clip Toy นะ 5 คือถ้าเราอ่านบทความนี้รับไปเลย 5 คะแนน read for minutes นะต่อ 1 นาทีหรือเปล่ารับไปเลย 5 คะแนนด้วยกัน แล้วก็อันนี้10 คะแนนเนาะ ส่วนอันนี้คือ offer wall and survey ก็คือการทำแบบสำรวจแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ต่อก็คือเป็น daily offer ก็คือเป็นเมนูของเมื่อกี้แหละข้างบนนะครับ daily offer เนาะ ก็ยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ gift card คือการถอนเงินนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วนใครจะ translate ก็ตรงนี้แล้วก็แปลภาษาได้เลยนะครับ อันนี้แหละแจ้งเตือนก็คือการแจ้งเตือนต่างๆนะครับNew 160 point to offer available นะก็มีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ และนี่คือเป็นแอปหาเงินฟรีหาเงินใหม่เนาะด้วยการเล่นเกมทำแบบสอบถามโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใส่รหัสเชิญนะครับ ก็มีประมาณนี้ในส่วนของการทำงานเนาะใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือผิดพลาดหรือผมนะ ผมแนะนำแล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดขออภัยด้วยนะครับสามารถที่จะติชมแล้วไม่ก็สามารถที่จะแนะนำกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับก็มาแนะนำเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าใครอยากถอนเงินเข้า True Money Wallet ก็ตามที่ผมสอนเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารก็ได้เลยนะครับ ก็สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เป็นส่งเหรียญสกุลเงินของคริปโตพวกนี้ก็ถอนเข้า Binance หรือไม่ก็ Faucet Pay นะครับ โอเควิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้แจกอั่งเปา แต่ว่าคืนนี้แจกอั่งเปาเหมือนเดิมนะเวลาประมาณ3ทุ่ม20 นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยเจอกันตอนแจกคนอั่งเปาอีกรอบหนึ่งนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ